สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆ มาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ก็ได้กะหล่ำปลีมาสองหัว แล้วก็ปลานิลมาตัวหนึ่งจากจากรถพุ่มพวงนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ รถพุ่มพวงผ่านมานะคะ สิ่งแรกที่ซื้อก็คือ กะหล่ำปลีหัวนี้เท่าไหร่ สิบเจ็ดบาทค่ะ หัวนี้ เท่าไหร่เนี่ย เอ้า สิบเจ็ดบาทเท่ากันเลย แสดงว่าน้ำหนักเท่ากันนะ พริกค่ะ สิบบาทค่ะ เยอะแยะเลย แล้วก็นี่ค่ะได้ปลา เขามีแต่ปลานิลนะคะ ก็ได้มาเป็นตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ แปดสิบห้าบาทค่ะ สองอย่างนี้ป้าจะทำเมนูอะไรดีเอ่ย ก็มาคิดดูอันนี้ เดี๋ยวเราจะทำราดพริกนะคะ ได้พริกแล้ว ส่วนกะหล่ำปลีนี่ เดี๋ยวเราจะมาผัดกุ้งแห้งค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นเมนูแรกนะคะ ป้าก็เตรียมเรียบร้อยนะคะ ปลาค่ะ ไปล้างน้ำเกลือสักหนึ่งน้ำนะคะ ให้หมดเมือกเนาะ แล้วก็มีน้ำมันสำหรับทอดสำหรับผัด พริกกระเทียมบุบนะคะ น้ำซุปหรือน้ำเปล่าค่ะ น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ใบโหระพาค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดปลากันค่ะ น้ำมันของเราร้อนจัดนะคะ ก็ใส่ปลาลงไปค่ะ ตัวใหญ่มาก ลงไป เรามาดูกันนะคะ ด้านล่างพลิกได้หรือยัง นี่ค่ะ เขาไม่ติดกระทะนะคะ เราก็กลับด้านได้เลยนะคะ จะเละไหมเนี่ย ว้าว นี่ อ๋อนี่พลิกไปเลย เดี๋ยวป้าทอดจนเสร็จนะ อันนี้ก็กำลังสุกกำลังดีนะคะ ถ้าให้เกรียมกว่านี้ก็ได้นะ แล้วแต่เลยค่ะ เดี๋ยวป้าทอดจนเสร็จค่ะ ปลาของป้าก็สุกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำซอสราดพริกกันค่ะ ทีนี้ล่ะค่ะ ชุนเลยล่ะค่ะ ต้องปิดครัวเปิดตัวดูดนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยพริกกระเทียมค่ะ มากน้อยจัดไปนะคะ ของป้านี่สะใจมากเลยค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ เริ่มฉุนแล้วล่ะค่ะ <coughs> โทษค่ะ ฉุนมากมาย ปรุงรสค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำซอสค่ะ เคี่ยวไปสักครู่นะคะ ปรับรสชาติตามชอบเลยค่ะ เค็มนำหวานตามนิดๆค่ะ รสชาติถูกใจและสุดท้าย ถ้าใครต้องการให้มีน้ำข้นหนืดนะคะ เอาแป้งมันนะคะ ละลายน้ำใส่ไปสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำซอสก็จะโทษค่ะ ข้นหนืดนะ อันนี้ป้าไม่ไม่ใส่นะ สุดท้ายใบโหระพาค่ะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ในกระถางบ้านคุณยายนี่งามมากๆเลยค่ะ ป้าก็เลยเอามาใส่นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เวลาเสิร์ฟจะราดบนตัวปลาก็ได้นะคะ หรือเสิร์ฟแยกก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะหน้าตา เดี๋ยวเราไปทำเมนูที่สองกันค่ะ เมนูที่สองของเรานะคะกะหล่ำปลีผัดกุ้งแห้งค่ะ ก็มีกะหล่ำปลีนะคะนี่ค่ะ ป้าก็หั่นชิ้นประมาณนี้นะ แล้วก็กุ้งแห้งค่ะ กระเทียมซอย น้ำมันสำหรับผัดปรุงรสด้วยน้ำมันหอยน้ำตาลทรายน้ำปลาง่ายๆแค่นี้เองนะคะ แต่อร่อยเวอร์ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปผัดกันค่ะ เรามาเริ่มจากนี่เลยค่ะ ทอดกุ้งแห้งของเราก่อนเลยค่ะ ค่ะ ทอดกุ้งแห้งให้หอมเลยค่ะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ มากน้อยแล้วแต่เราได้เลยค่ะ นี่ค่ะ กะหล่ำปลีค่ะ ใช้ไฟแรงได้เลยนะ ปรุงรสกันเลยค่ะ น้ำปลา น้ำตาลนิดหน่อย น้ำมันหอย รสชาติปรับไปตามชอบเลยนะ ชอบนิ่มๆ หรือว่าชอบกรอบๆก็แล้วแต่เลยนะ เนี่ยไฟป้ามันแรงสุดได้แค่นี้นะ ป้าจะใช้วิธีปิดฝาไว้แป๊บหนึ่ง เอาละค่ะ โอ้ย ใช้ได้แล้ว นี่ค่ะหน้าตา เอาละค่ะ ชิมรสชาติกันตามชอบก็พร้อมจะเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ค่ะหน้าตาสองเมนูพร้อมทานค่ะ เราจะราดซอสพริกลงไปบนตัวปลาก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ว้าว อืม ของเมนูโปรดของป้านะคะ เนี่ยป้าชอบมากๆเลยทั้งสองเมนูนี้เลยค่ะ เพื่อนๆลองทำรับทานกันดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ